สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ อ่าฮะ วันนี้ฮะผมก็จะมาพิสูจน์นะว่า การล็อกผลมีจริงอยู่หรือเปล่านะ เออสำหรับสายคนที่สงสัยว่ามันมีจริงหรือเปล่าล็อกผลในเกมสุดท้าย ตอนที่จะเลื่อนชั้นจาก สองร้อย ขึ้นเป็นเป็นพันสามอะไรประมาณนี้นะ ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า โอเค ไปดูกันเลย
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะ นี่เป็นความคิดส่วนตัวนะ จากประสบการณ์ที่เล่นมานะ ว่าการล็อกผลเนี่ยมีจริงอยู่หรือเปล่า โดยส่วนตัวสรุปได้ว่านะ ไม่มีจริงนะ มันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราลงเล่นซะมากกว่านะ เออ โดยส่วนตัวผมชอบเล่นประมาณตีหนึ่งตีสองก็จะเจอพวกยอดฝีมืออะไรพวกนี้นะ ถ้าไปเล่นประมาณสองทุ่มหรือหกโมงอะไรพวกเนี้ย ก็จะเจอแบบที่เราพอสู้ได้อยู่ผมจะยกตัวอย่างอย่างอย่างเกมนี้แล้วกัน นี่ฮะ ก็กดสุ่มไปเลย ในเกมนี้ผมลงแรงประมาณตีหนึ่งครึ่งกว่าๆนะ แล้วก็กดสุ่มไปเลยนะ ก็เจอของดีก็ให้นะ ถ้าโดยปกติทั่วไปก็เจอหลักแรงที่ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่าในเกมนี้ฮะ ลงประมาณตีหนึ่งคนมันน้อย เข้าใจไหมลงแรงมันน้อยก็เลยเจอฮะระดับสี่พันแปดกว่านะ ตีหนึ่งแล้วดูผมยังอยู่แค่ตีสามอะ เออ ผมจะไปเหลืออะไรนะมันก็ไม่มีทางสู้นะในเกมนี้นะ ก็ต้องเล่นรับลอตโต้เป็นหลักนะ แผงก็จัดเตรียมมาเป็น long ball counter นี่ฮะตามนี้เลยนะ เล่นรับจะจ๋านะ ก็จัดตัวกันไปตัวไหนฟิตก็เอาลงนะ เออ ตัวไหนไม่ฟิตก็เอาออกไป นี่กูเดโอก็มาแทนเลย นี่ก็เล่นเป็นตั้งรับจ๋าๆโอเค พอไปดูทีมฝั่งเขานะ ผมนี่แทบร้องไห้เลยนะดูฮะ โอ้ยบูทสองเกือบทั้งทีมนะโหลูกกระสุนละตาลหรือไงฮะ อืมมีหน้าโหดจัดเลยนะ เออแต่ว่าต้องขอบอกนะ บางคนเติมแล้วแต่ว่าฝีมือนี่ ยังยังผมยังพอสู้ได้นะ แต่ว่าพวกตอนกลางคืนตีหนึ่งตีสองนี่มันของแท้นะ มีช่องว่างปุ๊บแต่มันทัดอย่างเดียวเลยนะ ต่อบอลโคตรเร็วเลยนะ เออเท่าที่เคยเจอมาเลยนะ เออผมก็เตรียมแท็กติกอะไรเรียบร้อยแล้ว เออประมาณนี้ เดี๋ยวผมเข้าไปดูในเกมเลยนะ โอเคไปดูกันเลย โอเค ก็มาดูนะก่อนเริ่มเกมนี่ผมรู้ตัวนะ ผมสู้ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าใครรู้ดีนะ เล่นตีหนึ่งตีสองนี่เจอของจริงนะ ต่อบอลโคตรเร็วเลยนะ เออ อย่างกับโอ้โห อย่างกับแฮกโปรนะ ดูฮะ ก็ต้องเล่นเกมรับเป็นหลักนะ นี่ครับ ก็พยายามต่อบอลสู้อยู่นะ โยนยาวขึ้นมา นี่ฮะ แหมเจอโรทาบิอูดริวเดเมสซี่ ดูการจ่ายบอลนะเขาแทบจะไม่ตื่นอะไรเลยนะ นี่ฮะ ผมก็พยายามสู้หนึ่งสองนะ แต่ก็สู้ไม่ค่อยได้เลยต้องมาตั้งรับกันก่อน นี่ฮะ สังเกตการต่อบอลของเขาเห็นไหมปึ๊บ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 เลย นี่ฮะผมก็ต้องมาดักบอลนะใช้แม็กอัพ เออโอ้ถ้าใช้เพสซิฟเนี่ยเรียบร้อยแน่นอนโอ้โหพลิกมาอืมเราก็โชคดีในเกมนี้นะกูตัวเหนียวสุดๆเลยนะในเกมนี้นะ เออ สังเกตได้ฮะ ยกมาลูกนี้โอ้โหลูกสูตรอืม ความอันตรายนี่โอ้โหเหนือชั้นนะ เออขึ้นดีหนึ่งเนี่ยไม่มีธรรมดาทุกตัวนะพวกผมจะขึ้นดีหนึ่งได้นี่ก็ใช้เวลานานนะโอ้โหเกือบสิบวันนะบางทีนะ เออ ดูฮะ เออดักได้สวยเนี่ยก็ไปเกมโต้กลับสังเกตการดักเนี่ยเขาดักได้หมดเลยนะ นี่ฮะ ดูการต่อบอลเขาไม่ตื่นเลย ทำชิ่งเร็วหนึ่งสองเดี๋ยวเลยนี่นี่โชคดีโชคดีไปเราฮะ โอ้ยเอาเรื่องฮะ แต่เปิดขึ้นมาที่บอลกูตัว เออต้องเล่นเกมรับเป็นหลักกันก่อนนะ สู้ไม่ได้ฮะตัวเราก็สู้ไม่ได้ด้วยนะสายฟรีนะ เออจะไปเปลี่ยนไปอะไรมันมี นะ เออความแปลกอยู่นะพลังงานลับอยู่นะบางทีเราก็เบียดไม่เข้านะ โอเค อืมดูฮะการต่อบอลรวดเร็ว อันใจแทงวิ่งเอาวิ่งเอาฮะต้องใช้อาศัยลูกดักเอาฮะ ประสบการณ์เกมรับ มิเชลเบเรนี่ฮะ ปาตินี่ ออกข้างมา เนมา นี่ฮะเข้ากลางโอ้โหต้องเล่นรับเต็มสูบฮะเซฟอีก แหมโชคดีจริงนะกูตัวมันเหนียววันนี้นะ ไม่งั้นโดนเยอะอยู่ ก็พยายามสู้อยู่นะแต่ว่าหาบอลไม่เจอนะ เออ เปิดมา อืมทุบมาได้ให้กูตัว และเป็นเกมโต้กลับโอ้ยจ่ายบอลแต่ละทีแทบร้องไห้ ดูฮะดูดูต้องอาศัยลูกประสบการณ์ดักบอล อืมถ้าผมไปเล่นแผนบุกนี่เรียบร้อยเลยนะ โอเคอืมโอ้พยายามทำอยู่นะที่หนึ่งสองโอเคบอลอยู่ที่ออทาร่าแทงมาลูกนี้โหเจอเนต้าฮะ ดักกินหมดเลย สู้ไม่ได้จริงนะ นี่ฮะแข็งฮะ เออพยายามเบียด ถ้าใครเห็นอยู่ในคลิปนี้มันอาจจะดูช้าๆนะแต่ว่าตอนที่ผมเล่นโอ้โหต่อบอลโคตรเร็วเลยนะ เออ เนี่ย ก็พยายามดักอยู่นะ โอ้โหเข้ากระแทกเอากระแทกเอาตัวสองบูทอะ แหม เราก็อยากมีบ้างนะ แต่ไม่มีเงินเติมนะแทงมาลูกนี้แหม่ เจอดักได้แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะ ยังเสมอกันอยู่นะศูนย์ต่อศูนย์ โอเคฮะก็มาดูครึ่งที่สองกันต่อ ในครึ่งที่สองผมก็เล่นเหมือนเดิมนะ เพราะว่าสู้ไม่ได้แน่นอนนะถ้าให้หนึ่งแต้มก็ดีแล้วนะ เออเสมอได้ก็ดีแล้ว เกมนี้พุ่นตรงเลยฮะ สู้ไม่ได้ฮะ เกมโต้กลับผมแทบทำงานไม่ได้เลยเบียดไม่เข้าฮะ นี่ฮะ เขาก็พยายามหาช่องนะ ผมก็พยายามปิดช่องว่างอยู่ ไม่ให้เขาได้เปิดง่ายๆ ได้ยิงง่ายๆ อยู่เตะทิ้งเลย ไม่ให้เตะมุม ก็พยายามปิดช่องนะ ช่องไหนว่างปิดฮะ ไม่ให้จ่าย โอ้ยจะโดนจะโดนเอาเซฟได้ฮะ ที่บงกูตัว โอ้ยแทบจะร้องไห้ฮะ แต่ยิงมาแต่ละลูก จะโหดอะไรขนาดนั้นนะ ลีโอเนลเมสซี่ได้เปิดมุมอีก เปิดมาลูกนี้ โอ้ย ใจหายฮะ โชคดี แหม เดี๋ยวขอดึงเวลาหน่อยนะ เออ โอ้ย บุกกับบุกเอาแทบไม่ได้โต้ฮะ ที่โบกูตัวจะได้เปิดขึ้นมา เปิดมาลูกนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย ดูฮะ ดูฮะ ดูเขาเล่น แทบไม่มีโอกาสได้โต้เลย แต่ผมต้องอาศัย backup ดักทางบอลเอา แล้วก็เคลียร์ทิ้งขึ้นมาก่อน เออ ก็คิดดูฮะ ถ้าผมไปเล่นแบบนะ ไปลุกใส่เขาเนี่ยเรียบร้อยแน่นอน ห้องขนาดนี้นะ เออ อันนี้ อันนี้ยังน้อยนะ
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
ยัง ไม่เจอพวก double touch นะ ถ้ามีช่อง ว่างปุ๊บ double touch ปั๊บเนี่ยโห แทบร้องไห้เลยนะ พวกนั้นคือ สุดเกินนะ นี่ยังบล็อกได้อยู่ เจอพวก double touch เนี่ยแทบอยากออกเกมนะ เออ แต่ก็ต้องสู้ฮะ นี่ฮะ ก็พยายามหาช่องว่างโต้กลับอยู่นะ ดูฮะ หลังแน่นเลยนะ เออ ขึ้นเลยลงเดียวแล้วก็สมเป็นตัวที่เขาเติมมานะ แทงเข้ากลางมา เอาทาร่า อืม แหม แทง โอ้โห เจอดักหมด เอ้า ดักได้ขึ้นเหมือนกัน เข้ากลางมา ลูมินิเก้ ริโอเนเมซี่ นี่ เคดักสวยฮะ นิโคเบเรล่า โอ้ย เจอดักคืนนะ โรธามาดิวส์ ก็อยู่ที่เนมา โอนิกาด โอ้ย เล่นอะไรแบบนี้ จะโดนยิงหรือเปล่าฮะ อืม แทงไม่ได้ โอ้โห pressing เร็วด้วย โหดเกินฮะ แทบโอกาสยิงแทบไม่มีนะ เออ พยายามทำที่หนึ่งสองสู้อยู่ แทงมาลูกนี้โอ้ยร้องไห้เลยดีกว่าฮะแบบนี้อ้าวยังได้อยู่ ทำที่หนึ่งสอง เอาทาร่าเอาทาร่าไปไม่ได้เจอโรธามาติอูสเข้าเร็วนะ โอ้เหมือนข้ามันวิ่งแปลกๆไงมันเจอของแท้ให้ไงเลยใจสั่นเลยยังไงฮะ ออกข้างมาลิโอเมซี่ดวลกับกูดิโอกูดิโอเอาอยู่หรือเปล่า เอากลางมาต้องปีกบล็อกไว้ก่อน แย่แล้วเปิดมาแบบนี้ต้องมงเคลียร์ทิ้งไว้ โอ้จะโดนเอาฮะอืมติดบล็อกเตะทิ้งเลยไม่สนใจอะไรแล้วฮะ โอ้ยขอเสมอให้อย่างเดียวฮะไม่เอาอะไรแล้วช่วงนี้ โอ้ยดูเขาต่อบอลฮะแย่งบอลแทบยากฮะทิ้งหนึ่งที เตะทิ้งเลยโอ้ไม่เอาอะไรฮะโอ้เสมอได้ก็บุญแล้วฮะพูดตรงเลยฮะ ในเกมนี้
Substitution for Belgium, number eighteen.
เลียวเนมิซี่ทุ่มมา
Coming on the field is number nine,
โอ้ ย
David Villa.
แทบดักตัวไม่ได้ฮะทดเวลาสองนาทีทำไมมันนานเหลือเกินติดบล็อกอยู่เตะทิ้งอีก โอ้ยโชคดีฮะเสมอได้ศูนย์ศูนย์นะ โอ้แทบจะร้องไห้ฮะในเกมนี้โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะ อ่าก็ความคิดส่วนตัวนะโดยสรุปได้ว่านะ คิดว่าการล็อกผลเนี่ยน่าจะไม่มีนะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเวลาที่เราลงแรงด้วยนะ เออว่าเราลงแรงตอนไหนคนเล่นเยอะหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเราลงประมาณสักห้าโมง ถึงสองทุ่มเที่ยงคืนอะไรพวกเนี้ยคนมันยังเล่นเยอะอยู่นะมันก็จะสุ่มเอาที่แรงที่ใกล้เคียงมาเจอกันแต่อย่างผมที่เล่นแบบเกมเมื่อกี้เนี่ยผมลงตีหนึ่งครึ่งเกือบตีสองเนี่ย คนเล่นมันน้อยนะมันก็เลย สุ่มดูห่างสักนิดหนึ่งนะ เออก็ห่างแบบนี้นะก็นะประสบการณ์กันไปนะเออ เอาละนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครที่ดูคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ